ญี่ปุ่นเผยผลสำรวจอายุขัยสำหรับกิจกรรมต่างๆของชีวิต เรื่องบางเรื่องเมื่อเวลาผ่านไปก็จะถึงอายุขัยของมัน จะมีเรื่องอะไรบ้างไปฟังกันได้เลยครับ ที่ญี่ปุ่นมีคำว่าเซคัตสึจูเมียวแปลว่าอายุขัยแห่งการใช้ชีวิต ไม่ใช่อายุขัยที่เราตายนะครับ แต่ว่ามันคืออายุที่เราเริ่มจะเลิกทำอะไรบางอย่างไปทีละอย่าง ยกตัวอย่างเช่น 10 ขวบเด็กผู้หญิงจะเลิกอาบน้ำกับพ่อ 14 ปีจะเลิกเชื่อว่าซานตาคลอสมีจริง 24 ปีจะเลิกรับอั่งเปาเพราะรู้สึกว่าไม่ควรได้รับแล้ว 34 ปีจะเลิกไปนัดบอดหาคู่ 39 ปีจะเลิกอดนอนหรือทำงานโต้รุ่งเพราะวันรุ่งขึ้นมักจะพัง 45 ปีเลิกไปบุฟเฟ่ต์เพราะรู้สึกว่ากินไม่คุ้มแล้ว 49 ปีจะเลิกค้นหาตัวเองเพราะว่ารู้สึกอาย 50 ปีเริ่มรู้สึกว่าเนื้อย่างมันหนักเกินไปกินได้น้อยลง อายุ 55 จะขับรถเที่ยวไม่สนุกเหมือนเดิม 59 ปีทำอาหารแล้วรู้สึกขี้เกียจ 66 ปีดูแลพ่อแม่ไม่ไหวแล้ว และ 71 ปีเล่นกับหลานสุดตัวไม่ได้อีกต่อไป ญี่ปุ่นเขาสำรวจเรื่องนี้จริง ๆ เลยนะครับ ว่าพฤติกรรมพวกนี้หมดอายุตอนไหน หลายอย่างเราเลิกทำไม่ใช่เพราะร่างกายด้วย แต่เพราะว่าใจเราเอง ในยุคนี้ที่คนบอกว่ามนุษย์อาจมีอายุยืนได้ถึง100 ปี อาจจะไม่สำคัญเท่ากับการได้ใช้ชีวิตในแบบที่เราชอบ แล้วใช้ได้นานแค่ไหนด้วยนะ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ ตอนนี้มีอะไรที่เคยทำแล้วเลิกไปโดยไม่รู้ตัวบ้าง ผมเองเนี่ยตอนนี้อายุ 36 ปีนะครับ ไม่สามารถกินเนื้อย่างเยอะๆได้เหมือนตอนที่หนุ่มๆแล้ว เพราะว่ากระเพาะมันไม่ไหวจริงๆครับ